นี่ฮะกับดักก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ เราซื้อมาจากไหนนะ
Lazada
อันนี้ก็จาก Lazada เช่นเคยครับ <laughs> นี่ฮะทุกคน กับดักราคา 42 บาท ไม่แพงมากนะครับ อันนี้ก็ดูแบบเป็นหุบได้เหมือนล่มนะครับทุกคน มือวางอันดับหนึ่งของเรา ครับมุ่งหน้าไปแล้ว
นี่ไงครับ หาอยู่หากินครับบ้านนอก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรา ก็มาดักกุ้งกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้แม่บ้านมาเองนะครับ วันนี้พ่อบ้านไม่ว่างนะครับ เราก็ได้เก็บกู้ไปเมื่อวานนะครับ ใครได้ดูคลิปนะครับ เดี๋ยวเรา จะลงกับดักไว้เพิ่มนะครับ ดูว่าวันนี้จะเฮงหรือเปล่านะครับเราได้สูตร ดักกุ้งนะครับ กุ้งฝอยก็เป็นสูตรที่ ว่าต่อกันมานะครับ ลองทำดูนะครับ หลายๆสูตรอันไหนดีก็ทำไปนะครับ เพราะว่าแต่ละที่นะครับ สูตรแต่ละที่ ไม่สามารถใช้ในสถานที่ดักเดียวกันได้นะครับ บางทีแบบไปดักอีกที่นึงโอ้สูตรนี้ได้เยอะมากเลย นะครับ แต่ว่าพอมาใช้กับอีกฝั่งนึงไม่เข้าเลย ไม่ติดเลย อันนี้ก็ ไม่รู้ว่ากุ้งไม่มีหรือว่าสูตรนั้นแบบ สถานที่ตรงนั้นกุ้งอาจจะไม่ค่อยชินกับกลิ่น อาหารหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับอ่ะนี้ก็เป็นสูตรหัวหารปลาดุกนะฮะ หัวหารปลาดุก ถือว่าใช้ได้ครับตรงนี้ กับ บ่อนาน้อยเรานะครับ ลองไปดูกันครับทุกคนเราจะดักข้างในนู่นนะครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ทำการ เอาหัวหารนะครับ ใส่ใน กับดักเรานะครับ อันนี้จะเป็น มัดหัวหารนะครับ อันนี้อันเก่าอะ
เกา
เราจะใช้ นี่นะ หัวหารปลาดุกนะครับทุกคน ใช้ได้นะครับ ใครที่ดักกุ้งฝอยก็ลองใช้ดูครับ เพื่อจะเข้ากับสถานที่ นี่ฮะกับดักก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ เราซื้อมาจากไหนนะ
Lazada
อันนี้ก็จาก Lazada เช่นเคยครับ ราคาไม่แพงมาก อันนี้อยู่ราคาเท่าไหร่นะซื้อตอนนั้น
42 บาท
42 บาท นี่ฮะทุกคน กับดักราคา 42 บาท
42 หรือ 38 นี้แหละ
นี่แหละ 42 38 นี่แหละครับ ไม่แพงมากนะครับ อันนี้ก็ดูแบบเป็นหุบได้เหมือนล่มนะครับทุกคน นะ หุบได้มันล่มลองถือ2อันหน่อย ถือ2อันหน่อย โอเคนี่นะครับสองอันเรานะครับ วันนี้นี่ก็จะเป็นเราจะต้องมัดปลายตรงนี้ไว้นะ เพื่อจะไม่ให้มันหลุดออกนะทุกคนพอ เราจะได้ เวลาเอาออกเราก็ออกทางนี้นะครับเห็นไหมครับมันเป็นรูนะครับทุกคนเดี๋ยวผมล้วงให้ดู สำหรับคนที่เคยใช้แล้วก็ นะไม่ว่ากันนี่นะครับ เป็นรูประมาณนี้เอาไว้ปลด สัตว์ที่มาติดข้างในนะทุกคนวันนี้ ในบ้านเราก็จัดการเองเลยนะครับ ดูกันนะครับอันนี้เราจะวางตรงไหนบ้าง
วางในกอผักบุ้งสอง
ก็ผักบุ้งสอง อันนี้เอามากี่อันสามอัน
สามอันพังไปแล้วหนึ่ง
สามอันพังไปแล้วหนึ่ง <laughs> เอา
อันนั้นยังแก้ไม่ได้
เดี๋ยวมาดูสถานที่ก่อนฮะอันนี้เป็นช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นนะก็ประมาณนี้ครับยังไม่ถึงกับ หมดแสงนะครับทุกคน
ยกโซ่
ลองไปดูครับ นี่เราก็ เตรียมไว้นะครับ วันนี้พ่อบ้านไม่อยู่นะครับเราต้องปฏิบัติการหน้าที่แทนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้กุ้งฝอยทุกวันเลยนะครับ กินแต่กุ้งทุกวันนี้ <laughs> ดูนะครับ ต้องลงไปเลยเหรอ ต้องลงไปเลยนะทุกคน กล้องลงไม่ได้นะ กล้องมีแผล มือวางอันดับหนึ่งของเรา ครับมุ่งหน้าไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่สระน้ำนะทุกคนเป็นนาข้าวเราเนี่ยแต่ว่าน้ำเยอะ น้ำมาอุ้ย น้ำมาเยอะเกินทุกคน เดี๋ยวเรา วันนี้เรามาถ่าย
หนูเอาเชือก
วางไว้นะครับ
ผูกมาวางไว้หรือเปล่าแล้วก็มาหา
แต่ละอันนะแล้วก็เดี๋ยวเรา จะตัดไปคลิปเดียวกันนี้ฮะเราจะให้ดูตอนกู้ขึ้นมาด้วยนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับทุกคน โอ้โหน้ำเยอะทั้งสองฝั่งนะฮะ ถ้าคนไม่รู้เดินมาคิดว่าเป็นสระน้ำหรือบ่อน้ำนะทุกคน <laughs> น้ำเยอะจริงทุกคนดูนนไทยฮะนนไทย โอ้โหเอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนกู้เลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ เราก็ทำการวางไว้นะใต้โครงผักบุ้งตรงนี้นะครับเป็นที่อยู่ของกุ้งฝอยจำนวนเยอะนะครับ
ครับก็สวัสดียามเช้านะครับ มาดู ที่ดักกุ้งเหมือนเดิมครับ คือเมื่อวานนะครับ ให้ลูกสาวกับป้าเขามาดักนะมาลองดู ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูกัน อันนี้หน่อยก็ หอยแหละครับ <laughs> หอยแล้วครับเต็มเลยครับ ดูนะครับหลังแรกครับ โอ้ได้เยอะอยู่ครับได้เยอะอยู่ นี่ให้ลูกสาวกับป้าครับเขามาดักกันเมื่อวานเนาะ ตอนนี้เขาไปโรงเรียนครับเขาเลยต้องมาดู เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยครับนะ ก็พอได้ครับสูตรเดิมนะครับ สูตรอาหารปลาดุก นะครับ เน้นๆก็หอยนะครับเยอะมาก นี่ครับอีกหลังนึงครับ เน้นๆก็หอยนะครับเยอะที่สุด ดี โอ้นี่ก็ได้กุ้งเหมือนกันนะฮะ ไม่เยอะครับแต่ก็ ถือว่าได้ครับ เห็นไหมครับ เห็นกุ้งไหมอ๋อโอเค ไม่เยอะครับหลังนี้ ก็โอเคอยู่ครับ ผลงาน ของสาวเนาะ พอได้ปนครับพอได้ปน นะครับ กุ้งนะฮะเห็นไหมฮะ <laughs> นี่ไงครับ หาอยู่หากินครับบ้านนอก นี่นะครับผลงานนะฮะ ของลูกสาวเนาะนี่ครับเดี๋ยวเราไปเก็บหอยกัน นะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชม เพจพ่อบ้านทำกินเนาะ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ